ช่องเสียตายสวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับ สวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ คลิปนี้เราจะกลับมาหาตัวละครใหม่กันดีกว่าครับ อย่างน้องเกท่าอะไรไม่รู้นะ ชื่ออะไรนะแอกเนธาโอเคครับ เกท่าก็คือผมจะมาหาเกท่านะ ช่องอื่นเขาคงได้เล่นได้รีวิวกันไปหมดแล้ว ช่องเราเพิ่งมาหา เออ <laughs> เท่ไหม ตามหลังเขาตลอดเลยนะ ช่องอื่นเขารีวิวจบกันไปหมดแล้วมั้งเนี่ยช่องผมเพิ่งมาหานะ เออ ก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาน้องเกท่ากันดีกว่าครับ อย่างที่เคยพูดเอาไว้ในคลิปอีเวนท์ที่แล้วนะ ว่าถ้าเกิด ยอดไลค์ถึงนะ เราก็จะมาสุ่มหาน้องกันนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานผมไปข้างนอกมาครับ ไปต่างจังหวัดมานะ ก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปนะครับ วันนี้เพิ่งจะเสร็จธุระก็เลยเพิ่งจะมาอัดคลิปกัน เพชรที่ผมหามาได้เนี่ยของเดิมเนี่ยถ้าเกิดใครจำได้ ผมจะมีอยู่ สามพัน ผมหามาได้ หมื่นสี่พัน หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน ผมก็ว่าผมก็หาเก่งนะ เออ แต่มันหาได้เท่านี้จริงๆอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะจะหมูหรือจะจ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการหาครั้งนี้เราต้องมีอะไรบ้างนะครับ จะต้องหา S นะครับ อ่า หา S ห้า ใบนะครับ หา S ที่เป็นลูกแกะหนึ่งใบ S ลูกแกะเนี่ยใช้ห้าเงา A บวก ส่วน S ห้าใบเนี่ยใช้เงาเหมือนกันแต่เป็นเงาคนนะ ก็เท่ากับว่าต้องหา A บวกสิบอัน แล้วสิบ แล้ว สิบ A บวกนี่แหละน่าจะเป็นปัญหา แล้วก็ก่อนจะเข้าคลิปเลยก็ขอฝากไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ พอดีเสียงในกลุ่มเพจมันดังตึงๆพอดี C' สไตล์ช็อปนะครับ รับจ้าง ห้าสิบ โค้ดนะครับ หกสิบ บาทนะ ใครที่อยากปั๊มโค้ดแล้วอยากสนับสนุนช่องนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสนับสนุนยังไงดีก็ผ่านช่องทางนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเราทำงานให้แล้วก็เพื่อนๆก็ได้ของรางวัลติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ ผู้เล่นใหม่ที่อยากสงสัยว่าปั๊มโค้ดแล้วมันดียังไง มาดูนี่กันครับ การปั๊มโค้ดกับ C' สไตล์ช็อปนะครับ จะได้ของรางวัลตรงนี้นะ เปิดเข้ามาดูตามไม่รู้ทันหรือเปล่า เลื่อนปื๊ดเดียวมาถึงเลย ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ ห้าร้อย เพชรครับ แล้วก็หินเพชรที่แปลแล้วออกมาเป็น สี่ร้อย เป็น เก้าร้อย นะครับ คู่นี้ได้ เก้าร้อย เพชร ได้แสง อีโว ที่มีมูลค่า ร้อยกว่าบาท แต่ว่าเราซื้อมาในราคาแค่ หกสิบ บาทเอง เพราะว่าปั๊มโค้ดกับ C' สไตล์ช็อปนะครับ หลังจากปั๊มโค้ดกันแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มนะครับ Only Friends ของเรานะครับ ที่จะสามารถพูดคุยกันนะครับ ในกลุ่มของเราได้ สามารถแท็กผมเข้ามาตอบคำถามได้ สามารถดูตารางเวลาได้ว่าเรามา stream กันวันไหน แล้วก็มีการจับรางวัล Lucky Draw นะครับ ซึ่งเป็น signature เป็นลายเซ็นของช่องเลย ก็คือมาแบ่งปันของรางวัลกันตอนที่ปั๊มโค้ดเสร็จแล้วนะครับ ใช้บริการท่านต่อไปก็มีส่วนลดด้วยนะครับ เหลือ ห้าสิบ บาท ใครสนใจก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับ ครั้งนี้สิ่งที่ผมเตรียมตัวเอาไว้นะครับ เตรียมตัวไว้สำหรับการสุ่มนะ ก็คือเติมแพ็คมาแล้ว เติมแพ็คมาตั้งแต่วันที่มันขายแหละ นะครับ แต่เพิ่งมันจะได้มาเปิดนี่แหละ อ่ะ แพ็คที่ผมเตรียมเอาไว้ก็เยอะแยะมากมายนะครับ เยอะแยะมากมายเลยตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะ เพราะว่าแพ็คหนึ่งห้าร้อยอ่ะ ถ้าเกิดจะเปิดด้วยเพชรอย่างเดียวก็คิดว่าน่าจะเพชรไม่พอนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูลูกค้าก่อน โอเคครับ ขอบคุณที่สนับสนุนการปั๊มโค้ดที่ที่เรานะครับ อ่ะ เรามาดูแพ็คแรกกันก่อน น่าจะมีเท่านี้นะ เออ แล้วเพชรเราก็มีเท่านี้ด้วยเหมือนกัน มาดูกันว่าจะได้สัก A บวกไหมนะฮะ ถ้าได้เกิดแพ็คพวกนี้ได้ A บวกมาสักสองอันนะครับ ถือว่า เยี่ยมนะครับ เยี่ยม เราจะไปต่อได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ไป ปุ๊บ อือหือ เห็นโบดำแสลงในใจ โอ้โหมีแต่โบดำว่ะ เห็นเขาเล่าลือกันว่าอีเวนต์นี้ยากอยู่นะประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไป ผมมีอยู่ หมื่นสี่พัน เนี่ยจะรอดหรือจะร่วงวะเนี่ยเขาปิดกัน สองหมื่นห้าพัน ผมมีอยู่ หมื่นสี่พัน รู้เรื่องนะครับรู้เรื่องเลย แต่ว่าที่ที่ทำอีเวนต์เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวละครนี่อยากมีด้วยอยากได้ตัวละครด้วยแล้วก็ เห็นว่าอีเวนต์มันหมดเท่าไหร่นะ อีเวนต์หมดวันที่สิบหกนะครับศุกร์หน้าเนาะศุกร์ที่จะถึงนี่นะครับก็มีเวลาอยู่ให้เราได้ หายใจหายคอว่ายังไงดีนะครับอืมแล้วก็มีบัตรผ่านที่ยังไม่เติมด้วยอันนั้นน่าจะได้ ห้าพัน นะตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ก็ พอจะมีความหวังหน่อยแต่อีเวนต์จี้เนี่ยเราจะไม่มีทุนเลยนะครับเออเราจะไม่มีทุนเลยนะถ้าเกิดเราพีพามไปนะ อ่ะอันนี้กล่องเติมกล่องที่หนึ่งนะครับอืมกล่องที่หนึ่งไปครับกล่องที่สอง ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก อ่า เงาคนมาหนึ่งถือว่าคุ้มค่ากับการเติมนะครับ เงาคนมาหนึ่งแบบนี้ถือว่าทำดีทำดีทำดีต้องได้รับคำชม ไปกันต่อมาสิมาหน่อยฮึบฮับฮึบฮับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้ย เงาคนเงาแกะได้หมดเลยนะตอนนี้ ถ้าถ้าได้เงาคนอีกสักหนึ่งเงาแกะอีกสักหนึ่งเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วแพ็คนี้ทำได้ดีแล้ว อ่ะเราเปิดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนมั้ง เปิดไปสองอันแล้วนะเมื่อกี้พันหนึ่งแล้วนะอ่าอันนี้พันห้านะครับถ้าตีเป็นมูลค่าเพชรนะถ้าไม่เติมนะครับ อีกแพ็คหนึ่งสี่แพ็คสองพันแล้ว สองพันก็ยังเงียบอยู่ ไม่ใช่สองพันจริงนะอันนี้เติมนะครับอืมสองพันห้านะ สามพันสิ ป๊อแปะป๊อแปะป๊อไอ้ เงาคนมาอีกหนึ่งพี่ชอบ <laughs> ขาดอีกแปดเท่านั้นตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับโอ้ยเงาแกะไหมเงาแกะไหม เงาแกะมาหน่อย ปั๊บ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 โอ้โหได้มาสองว่ะ ได้มาแค่สองนะครับที่เหลือเราต้องไปต่อกันเองนะอืมไปต่อกันเองนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับว่าจะปิดได้ไม่ได้ก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้กันหน่อยนะฮะเออเป็นกำลังใจส่งกันทางอ้อมได้ครับถึงจะไม่เจอกันอยู่ต่างจังหวัดกันแต่ว่าเราสามารถส่งใจส่งแรงให้กันได้ผ่านการกดไลค์นะครับเพิ่ม engagement ให้ช่อง C' สไตล์แล้วด้วยนะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแพ็คสติกเกอร์ที่มันเลือกจิ้มได้เลยนะผมก็เลยจะมาให้ดูว่ามันมีแพ็คอะไรบ้างมีหนูเอื้อยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกหนูเอื้อยกันนะขอเช็คก่อนนะครับ หนูเอื้อยเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นขอบทองที่เขาล็อกกันอยู่นะตอนนี้มันมาขายหกแพ็คข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวมันมาหกแพ็คข้างล่างต่อก็คงหลังจากนี้ ผมจะเอาหนูเอื้อยนะครับอ่ะไป ขอไปแวะไปเอาหนูเอื้อยแป๊บนึง ไม่ใช่อะไรหรอกยังทำใจไม่ได้ไงกลัวไม่ปิด ทวงเวลา <laughs> ยังทำใจไม่ได้ กลัวไม่ปิดนะ ไปหนูเอื้อยนะครับหนูเอื้อยนี่นะฮะหนูเอื้อยรับของรางวัลไปรับไปเลย โอเคครับแล้วเดี๋ยวเปิดแพ็คพวกนี้สักสองแพ็คเพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจเฮ้ยขอบทองอยู่ ถึงต่อกรทัพพม่าทางน้อยใหญ่ ข่มเหงน้ำใจปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง เป็นไงล่ะบางอาจารย์มาล่ะฝึกเหิมดิ <laughs> ไม่เจอไม่เจอคนดูวันหนึ่งไปแล้วตรงสติ โอเคครับแค่นี้แหละพอแล้วอ๋อเหลืออีกสามห่อเปิดให้หมดเลยแล้วกัน นึกว่าเหลืออีกเยอะ อืมทีนี้ก็จะเหลืออีกแค่อันเดียวนะผมก็จะเหลือแค่ จะเหลือแค่ อันข้างล่างอะ ชื่ออะไรไม่รู้อะ เอ่อเมเรียลเมเรียลเหลือแค่เมเรียลหนูเอื้อยมา ขอบทองดีมาก ดีมากนะฮะ อันนี้เต็มไปแล้วเนาะเหลือหนูเอื้อยได้เหลือเมเรียลฮันนี่บี ก็จะครบแล้ว อันนี้ได้อะไรอ่ะโอ้ยได้พันเพชรรับมาก่อนเดี๋ยวครับ มารับมาละ ไปเราไปถึงโลกความจริงกันดีกว่าครับ วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องตื่นนะนอนต่อไปเรื่อยๆไม่ได้นี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย อ่าหกสิบเก้าบาทได้สามแพ็ค หกสิบเก้าบาทเท่ากับเจ็ดร้อยเพชรหกร้อยเก้าสิบเพชรสามแพ็คได้พันห้า พอได้แหละนะไม่เป็นไรเอานี่ไปก่อน หาเงาอีกแปดหาเงาแกะอีกห้าไปครับ เริ่ม ตึ๊บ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  เพชรก็ไม่ค่อยจะมีนะ มาดิปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้ย พันหนึ่งว่ะ อืมลุ้นนะเนี่ยเก่งตามเลยเนี่ยพันห้าโอ้โหไม่มาเลยว่า ขอสักเงาสองเงาไม่ได้เหรอฮึบฮึบฮึบโอ้โหสองพัน สองพันห้า สักหน่อยฮึบอือเพชรน้อยเพชรเยอะมันไม่เว้นเลยอะ เงาแก่มา เงาแก่มาหนึ่งนะ ยังไงวะเนี่ยสามพันห้าไป ฮึบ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 โอ้โหมันใจร้ายจังวะ มาหน่อย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืม ไปอีกอีกอีกพันหนึ่งปะ เสียงเริ่มสั่นละ มาโอ้ยเงาคนมาเฮ้ยเงาคนมาเงาเงาแกะเงาแกะเงาคนเงาคนเงาแกะ แกะมีสองคนมีสามไปต่อไปต่อ แกะมีสองคนมีสามอย่าลืมกดไลค์ให้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ เพชรก็ยังไม่ค่อยมีนะครับนี่โค้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่ติดว่า อยากเล่นนี่ จะยังไม่เปิดนะแต่นี้เปิดไปแล้วนะครับก็ C' สไตล์ช็อปนะครับใครเพชรหมดเหมือนกันก็ C' สไตล์ช็อปได้นะครับเก้าร้อยเพชร <laughs> ขายของ ช่วงนี้ขายบ่อยหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันใกล้อีเวนต์แล้วนะเอ้ยมันใกล้หมดอีไอ้ปั๊มโค้ดแล้วนะเห็นอย่างเงี้ยวันที่ยี่สิบสี่นี่หมดแล้วนะครับเออใช่ไหมใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึง แกะมีสามแล้ว แกะสามคนสาม แกะสามคนสาม ปึ๊บโอ้โห คนสี่ไม่ได้หรอ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยคนสี่คนสี่ คนสี่แล้ว อืมคนมาสี่แล้ว คนมาสี่ เฮ้ยคนสี่แกะสี่ คนสี่แกะสี่ ไปก่อน ตึ๊บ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 โอ้ย คนห้าได้ไหม ขอหน่อยขอหน่อยคนห้า โอ้ยไม่มา ไปอีกแพ็คนึง ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมหัวใจเต้น หมื่นหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ยคนห้าโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงพักพักยกก่อน เครียดเดี๋ยวถ้าเลือดในสมองแตกต้องต้องเล่นต้องเล่นอีกหลายวัน คนมีห้าแล้วนะ แกะมีสี่ ขาดแกะหนึ่งขาดคนห้า งงแล้วคนห้าแกะสี่โอเคคนห้าแกะสี่ปั๊มโค้ดไม่ถึงยี่สิบสี่ด้วยปั๊มโค้ดถึงยี่สิบสองนะเออใครยังไม่ปั๊มนะรีบเข้านะครับ C' สไตล์ช็อปนะครับอีกยี่สิบคนก็จะถึงแคมเปญ Lucky Draw แล้วนะครับนับถอยหลังเริ่มนับถอยหลังนะขาดอีกยี่สิบคนนะครับเข้าสู่แคมเปญ Lucky Draw แล้วนะครับก็คือลูกค้าจะครบเจ็ดสิบท่านแล้ว ตอนนี้มาถึงห้าสิบกว่าแล้วนะครับอีกยี่สิบท่านจะเป็นเจ็ดสิบก็จะสู่แคมเปญ Lucky Draw แล้วนะครับใครที่หาเพชรหรืออยากใช้บริการเล่เข้ามาครับ C' สไตล์ช็อปนะครับรับจ้างปั๊มโค้ดนะ ไปครับ แกะ คนห้าแกะห้าคนห้าแกะห้า คนห้าแกะห้าคน โอ้ยคนไม่มาเลย มาหน่อยปึ๊บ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  คน โอ้ย เดี๋ยวจะมาอีกอันนึงเดี๋ยวผมหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดทำใจก่อน โอ้โหไม่มาว่ะ จนหมดแล้วเนี่ย ฮึบฮึบฮึบโอ้ยหนักจัด เดี๋ยวไม่มีเพชรลงลีกอะเนี่ย โอ้ยคนหก ทุกคน หมื่นสี่คนมาหกแล้วนะมีอยู่หมื่นสี่ก็ได้คนมาหกเอาไงต่อดีอะ แกะห้าคนหกขาดคนอีกสี่ อีกพันหนึ่งอะจะได้อีกคนหนึ่งไหมอะ ถ้าอีกพันหนึ่งได้มาอีกคนหนึ่งก็จะขาดอีกจะคนเป็นเจ็ดขาดอีกสาม ยังมีเวลาอีกสัปดาห์หนึ่งน่าจะพอมีลมหายใจได้อยู่ เอาไปดูครับไปดูไปดูไปดูกันพันหนึ่งนี้จะได้อีกคนหนึ่งไหมมาดิน้องเอาหน่อย มาเป็นแกะว่ะไม่ใช่คนน่ะ มันไม่ให้คนมันให้แกะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหจบเลย หมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วมีรวมไหมอะ โอ้รวมก็ไม่มีด้วยนะครับ อือเซ็งเป็ดเลย ตอนนี้หมื่นสี่นะครับ สงนราคาอยู่ที่หมื่นสี่อยู่ยังไม่จบนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เออวันนี้มี stream นะครับ วันนี้มี stream นะแล้วก็อันนี้มาอีกพันหนึ่ง วันนี้มี stream แล้วก็ ยืม ไอ ดี คุณมดมาแล้วนะครับเราจะได้เล่นตัวละครใหม่ทั้งที่ยังไม่ปิดนะเพราะว่า วันนี้เราจะ stream กันแล้วก็ลงตัวละครใหม่ใน stream ในลีกกันนะครับแล้วว่าอีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้เราจะมาลงคลิปรีวิวกันให้ดูนะครับว่าผมคิดเห็นยังไงกับตัวใหม่นะวันนี้ก็มาเจอกันใน stream ก่อนนะทุกคนถึงว่า ไอ ดี ยังไม่ปิดนะแต่ว่ามี ไอ ดี ที่เขาปิดแล้วมาลองเล่นได้อยู่นะ คนมาปะวะโอ้ย พันหนึ่งมันไม่ออกว่ะทุกคน ปึ๊บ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 โอ้ค้างคา มีอีกไหมอ่ะ อันนี้พันหนึ่งใช่ไหมอันนี้พันหนึ่งแล้วนะหมื่นห้านะ ถ้าเกิดเออถ้าเกิดลงลีกได้มาอีกพันหนึ่ง แล้วก็เก็บอีกสัปดาห์หนึ่งน่าจะได้อีกสักสี่พัน อันนี้นี่นี่มานี่ ดูหน่อยเอาหน่อยน้อง พันหนึ่ง หมื่นสี่นะหมื่นสี่อยู่นะครับตอนนี้ยอดอยู่ที่หมื่นสี่เอ้ยอยู่อยู่ที่หมื่นห้า ไปห้าร้อย สิบสี่จุดห้าไป เฮ้ยหุยหุยหุยอะไรเนี่ยนับนับถึงไหนแล้วนะ <laughs> ถึงไหนเจ็ดแปดเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดกับแปด โอ้ยสิบสี่จุดห้าขาดอีกสองเองเฮ้ยเผื่อเผื่อเผื่อมันปิดได้เนี่ยแล้วก็นะเอาใหม่ใหม่พูดผิดพูดถูกแล้ว พูดผิดพูดถูกแล้ว สิบสี่จุดห้าสิบห้าไปไอ้สิบหกสิบหก สิบห้าจุดห้า โอ้โหยังว่ะ สิบห้าใช่ป่ะนี่สิบหกสิบหกจุดห้าไป สิบหกจุดห้าปึ๊บปึ๊บหุย หุยทุกคน ชิ้นที่เก้าขาดอีกหนึ่งตัว ห้าร้อยนี้มูลค่าอีกห้าร้อย หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกนี่หมื่นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมื่นสี่หมื่นหมื่นห้าหมื่นหกอันเนี้ยหมื่นเจ็ดถ้าคนมาปิดเลยเว้ยหมื่นเจ็ดอะ เอาดิคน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 โอ้โหคนไม่มา <laughs> หมดแล้ว หมดหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว โอเคได้แค่นี้ครับไม่เป็นไรถือว่าเรามาไกลนะครับ ฉันทำได้เพียงแค่เท่านี้ มาส่งเธอได้แค่ครึ่งทาง เออโอเคไม่เป็นไรครับถือว่าทำได้ดีแล้ว หมื่นเจ็ดได้มาเก้าอันขาดอีกหนึ่งอันเดี๋ยวไปลุ้นกันใน stream แล้วกันนะครับว่าวันนี้เราลงลีกชนะไหมถ้าลงลีกชนะน่าจะได้อยู่นะได้เนื้อได้น้ำอยู่ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็น่าจะถูกใจคนดูอยู่นะครับว่า Survivor เอาชีวิตรอดอยู่นะใครที่หาเพชรก็ฝาก C' สไตล์ช็อปนะครับรับจ้างบัมโค้ดห้าสิบโค้ดหกสิบบาทนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ให้กันนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามรับชมกันมาแต่ต้นจนจบนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันใน stream วันนี้นะบ๊ายบาย